นี่แม่นั่นลูกเรื่องปู อาจารย์ซื้อใบหนารถมันเป็นลูกตัวอะไรนั่น ใบใหญ่ๆอยู่หนา
สวัสดีครับ ทุกคนทุกท่านทุกหม่องทุกบอนครับ วันนี้พามา โชคมีชัยฟาร์มวัวงามเมืองพะยัคฆ์ครับ พิกัดครับบ้านเมืองแรง ตำบลปะลานอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับพี่น้องครับ เห็นเราอยากได้ครับเบอร์โทรผมขึ้นแล้ว ไว้ไว้ให้อยู่นี่เด้อพี่น้องเด้อเบอร์โทรศัพท์ครับนี่ ว่าจะเป็นแม่สาวแม่ม่านแม่ลูกหน้าหนาตันตันครับนี่บัวลูกพ่อใดครับนาคักนาแน่นะครับเนาะนี่
ลูกไอ้สีประดูครับ
เออลูกจะสิไปดูเอ้า ราคาสิเป็นได้ครับสิบห้าไรเบิ้งครับบาทเนี่ย ครับผมสวัสดีครับไฮออสครับ
ครับสวัสดีครับผมวันนี้ก็มาพบพ่อกันคือเก่าครับ ในช่วงสงกรานต์มีบ่หลายตัวครับ โปรจัดโปรสงกรานต์ครับ
อืม
ครับใน โชคมีชัยฟาร์มก็ มีบ้างแปดเบอร์เก้าเบอร์ครับวันนี้
ประมาณนี้
ครับประมาณนี้แต่ว่าช่องทางติดต่อก็ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด สี่ เจ็ด หนึ่ง สี่ สี่ ศูนย์ครับอีกเบอร์หนึ่งก็ศูนย์ เก้า สาม สอง แปด ห้า เก้า หก สี่ สามครับ การรับประกันเท่ากับสิบห้ามือสากลนะครับส่งฟรีก็ส่งฟรีทั่วไทยครับ
ส่งฟรีทั่วไทย
โอ้ยทั่วอีสานครับส่งทั่วอีสาน
เออส่งฟรีทั่วภาคอีสาน
ครับ
ทุกตัวต่อไปนี่เปิดไว้ต่อได้บ่ครับ
ได้ครับต่อได้ครับ
พี่น้องนะครับก็จะค่อย เบิ่งไล่กันเทียตัวครับมักตัวค่อยว่ากันเนาะ
ครับผม
บัดนี้เฮาไล่จากท่าไหนก่อนครับบัดนี้
ไล่จากตัวน้อยๆชุด นี่เลยครับ
ครับไล่กันมาเบอร์ที่หนึ่งเริ่มจาก เป็นงัวแม่ สายเล่หน่อยเนาะ
ครับ
อายุหลายปานใดเนาะครับนี่
อายุก็สิบเก้าเดือน
เก้าเดือน
ครับ
เอาพี่น้องสายเล่ด้วยครับเด้อเป็นเพศเมีย อายุประมาณเก้าเดือนสูงกับสิว่างร้อยยี่นี่แหละเนาะ
ครับผม
นี่ครับ กำลังสิใส่เมามือนี่ละ
ครับ
ใส่เมาแล้วก็ มาผูกให้พี่น้องเบิ้งนี่ พี่น้อง สายเนื้อครับอยากได้ทักมาครับเปิดราคาหลายไปเลยครับ
เก้าพันบาทครับ
อ๋อเก้าพันบาทเลยครับเด้อเอา
ต่อรองได้นิดน้อยแต่ว่ารับเองด้วยครับชุดสามตัวเนี่ย
อืม เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามพี่น้องต่อรองได้ก็บ่ได้หลายเนาะ
ครับ ครับผม
แต่ว่าพี่น้องรับเอง
ครับ
อ่านี่คือเบอร์ที่หนึ่งเนาะ
ครับผม
วันนี้เบอร์ที่สองนี่ สิเป็นแม่ ติดบามันเราได้ครับบัดนี้
ครับผม
สีแดงงาม ครับนี่สีแดงงามเลยครับเบอร์ที่สอง อายุหลายปานใดครับ
อายุก็สิบปีเนี่ยครับส้นปีบ่
อืม
ครับแปด
ก็สิว่างปีนี่เนาะ
ครับ
สูงอันน่าน่าจะร้อยยี่สิบห้าบวกเนาะ
ครับผม
เล็บคอดีครับพูดอ่ะ <laughs> ตื่นเลยครับงูหน่อยตัวนี้ เล็บคอดี อ่ะออกมา โอ้ยผมมาน้ำกันบ่ครับนี่สามตัวเนี่ย
มอครับ
ผมว่าเขาละตัว
ครับชุดนี้มาน้ำกันอยู่ชุดมัน
แต่ว่าแต่ว่าหัวตะสิมาใส่
ชุดเล่เนี่ยต่างหาก ครับกำลังมาใส่คุมครับ
เมามือนี่ โอ้ยพี่น้องนี่ก็ตื่นคนเลยครับนี่หัวตะใส่นี่
น่าจะแก้ออก แก้ออกง่ายกว่าเลยเนาะ
เอาแล้วแกะเพิ่นออกมั้งครับ เอาแกะแล้วครับผมปล่อยแล้ว
มันบ่ได้ล็อกไว้
ผูกไว้แล้วมันบ่มันบ่เคยผูกเนาะ
ครับ
เอาไปแล้วเอาวันนี้เบิ้งเบอร์ที่สองต่อครับ โอ้ลำตัวดีด้วยครับเด้อนี่ลำตัวดี ร้อยยี่สิบห้าบวกกี่ดอกครับ หนังข้อกับหนาข้อขาเล็บก็ดี เปิดราคาเลยครับ
หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยบาทครับ
อ่าพี่น้องหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยบาทครับเบอร์ที่สองสีแดงงามๆต่อเด้อครับเด้อ
ครับ
ต่อแล้วก็ส่งฟรีให้ทั่วภาคอีสานครับ พุ่นช่วงโค่นหางงาม
หรือสิยกเป็นคู่เลยก็ได้ครับคู่นี่
อืม ยกไปคู่รถได้หลาย
ครับ
นี่เบอร์ที่สองเอาต่อมาเบอร์ที่สามครับ
ครับเบอร์ที่สามก็
อายุ
ก็ไล่ๆกันนะครับผม
ปีนี้แหละเนาะแต่เบอร์สามสูงโยกขึ้นมาหลายเติบ
พี่ครับผม ครับน้ำใต้น้ำล่างดีอยู่
เอ่อหลังลำตัวยาวสูง นี่ด้านหนึ่งครับด้านหน้านะครับเนาะ เบอร์ที่สามนี่ข้อขาเล็บอืมใช่ได้เลยทีเดียวครับครับเนี่ย เปิดไปราคาหลายมันได้ครับเบอร์สาม
หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยบาทคือกันครับ
หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย
ครับ
นี่ก็เบอร์ที่สามเครื่องเข้าเด้อ้าวเครื่องเข้ากับดำดีสองตัวนี้มานำกันเนาะ
ครับมานำกันครับ
เอ่อเบอร์เบอร์สองกับเบอร์สามมานำกัน
ครับ
พี่น้องสามารถ เอาไปที่สองตัวนี้ก็ได้
ครับผม
ก็สีลดได้หลายครับพี่น้องเหมาะสมด้วยกัน
ครับรถหลายๆครับผม
หรือเอาตั้งแต่เบอร์หนึ่งเลยก็ได้เนาะ
ครับผม
อืมนี่ครับเป็นงัวแม่สาวน้อยงามๆครับเอาไปคุณไปเลี้ยงไปท่อแต่เป็นแม่พันธุ์แม่บอกนะครับเนาะ ต่อมานี่โอ้พอนี่งัวพ่อพันธุ์ตัวนี้
ครับผม
พ่อพันธุ์ไทยหนาๆตัวนี้เนาะ อื
รูปโลเลยครับตัวนี้
มลูกพ่อได้ครับนี่
ลูก เค เอฟ สามหนึ่งครับ
โอ้ลูกไส้เคเอฟสามหนึ่งมึงหนาไม่ หัวบักไงหัวสั้น โอ้คือพออยู่ตัวเนาะหัวเนาะ
ครับ
โอ้
ลำต้นลำตัวดีหนังหนาครับแม่เขาใหญ่ครับ
ขาตรงดีดูขากันใหญ่นะ น้ำไต้น้ำล่างพี่น้อง คอนี่ถือว่าตรงโอ้ขาหลังซื้อตัวนี้เนาะ ถ่ายครับสูงเท่าไหร่เนาะครับนี่
สูงกับประมาณ เม็ด กลัวอยู่บ่ครับสองสองเม็ด
เกือบเกือบร้อยห้าแล้วเนาะ
ครับเกือบร้อยห้า
เออเกือบร้อยสาม <laughs> ดูสิร้อยสามได้ยี่ดอกเนาะ
ครับ
เออใหญ่เติบด้วยครับนี่ไข่หำดำร้อยสามได้ยี่ดอกครับตัวนี้ นี่ร้อยสามน่าจะถึง
อนาคตพอพัดเลยครับตัวนี้
เอาพอพันครับเปิดไว้ราคาหลายเลยครับ
ตัวนี้เปิดไว้สองหมื่นหกพันบาทครับ
สองหมื่นหกพันนี่พอพันเลยครับเด้อ ลำตัวเง่าท้ายหนา
ลึกครับตัวนี้
นอกก็แล้วสิเป็นภูเขา คอแข้งขาดีด้วยครับตัวนี้เลี่ยมเขาทา นี่อ่ะ คุณไปถ้าเป็นพอพันคุ้มฝัวคุ้มฟุ้งหรือหาทับรับจ้างเอาเงินเลยเนาะไม่นี่เนาะ พอนี่ ตัวที่สี่นั่นนี่เนาะเบอร์ที่สี่
ครับผม
ต่อมาครับ
เบอร์ที่ห้าครับ
เบอร์ที่ห้าเป็นแม่สาวโอ้งาม
ครับ
ประเภทสวยงามนะครับเบอร์ห้าเบอร์หกเบอร์เจ็ดเป็นนี่งาม ลูกพ่อไหนนะครับคือยืนงามแถวนี้ไหม
ลูกอะไรกัน คิวโก้ คิวโก้
ลูกชายลูกสาวฮิวโก้
ครับ
อายุจักเดือนนะครับนี่
อายุสิเข้าสองปีครับ
โอ้สิเข้าสองปี
ปีกว่า ครับฟันน้ำนมอยู่ครับ
ยังยังฟันน้ำนมเนาะ
ครับผม
ท่านทงท่านทับไป
ยังครับยังครับ
มันขึ้นเดี๋ยวท่านเห็นขึ้นไป
ยังไม่ทันได้ขึ้นเลยครับเป็นสาวฟันน้ำนมค้รับ
โอ สาวฟันน้ำนม สูงนี่ร้อยยี่สิบเท่าไรครับร้อยสี่สิบเท่าไร
ร้อยเบียดเบียดร้อยสี่สิบอยู่ครับ
โอ้ยวางร้อยสี่สิบแล้วเนาะ
ครับผมงามครับหนังหนา
งามครับตัวนี้งามคอแข้งขาน้ำไต้น้ำลางเล็บ หน้าตา นี่ครับเบิ้งย้อนโอนตนครับยืนงามแท้ง้อตัวนี้
ครับหน้ากว้างหน้ากว้างหนังหนาครับ
ท้ายนี่ก็ ท้ายนี่ก็ลามดีเนาะเครื่องดำค้นหางไงลำหางตรง
ครับผม
อืมราคาใดครับ
เปิดไว้สองหมื่นห้าพันบาทครับ
สองหมื่นห้าพัน
ครับผม
นี่สองหมื่นห้าพันนี่พี่น้องยังต่อได้อยู่เนาะ
ครับผม
อ่ะพี่น้องสองหมื่นห้าพันนี่เบิ่งแล้วอยากได้ก็โทรมาต่อครับนี่
แม่ แม่บอกเลยครับตัวนี้
อ่าเอาไปเป็นแม่พันธุ์เลยครับเด้อนี่ โอ้งามแม่นี่งามเลยครับงามเนื้อหนังดีดี นี่ครับ อันนี้เบอร์ที่หาเนาะ
ครับผม
ต่อมาเบอร์ที่หก
เบอร์ที่หกครับ
โอ้เบอร์ที่หกไหม ของสวยของงามครับเม็ดสีนี่โอ้พี่น้องครับ เพิ่นมักงัวแดงเข้มๆ เจ็บเม็ดสีมาดีๆ คอดำท้ายนี่เปิดตูนู่นโจโก้ครับแม่นลูกพ่อได้ครับตัวนี้
ลูกช็อกโกแลตครับ
ลูกสาวช็อกโกแลตอายุหลายปีครับ
อายุสิเข้าสองปีครับ
อายุสี่เขาสองปี
ครับผมฟันน้ำนมคือกันครับ
บะเพศฟันน้ำนมท่านขึ้นท่านเขินอีกเทียไป
ยังครับยังครับยังสิครับผม
บ่เนาะ โอ้ครับแม่นี่ไหม โอ้อยากได้ ได้อยากได้แท้งามแท้ หนังดีเนียนขนาดเลยครับ ผิวนี่ ท้ายนี่เปิดตูนุ่นค้นหางไง น้ำไตน้ำล่างครับคออ้าวคอเสือซื้อสักดีเด้อครับเด้อ นี่ครับ เบิ่งข้อครับเนาะ ข้อ หน้าตาครับ อู้สองตัวนี่งามเลยครับติดกันนี่หลังยังเป็นร่องอยู่ตัวนี่ไหม
ครับผม
หลังเป็นร่องอยู่ครับนี่แหละลูกมีพอมีมีพันธุ์ ออกมางามสิครับพี่น้องได้ไปเอาไปเอาไปเป็นแม่พันธุ์ได้ครับเด้อเบอร์ที่หกเนาะ
ครับผม
ราคาเปิดรับนะครับ
เปิดไว้อยู่สามหมื่นสองพันบาทครับ
สามหมื่นสองพันนี่พี่น้อง
ครับผม
ตัวนี้เพื่อได้ไปนี่คักเนาะ แดงคักแดงเนี่ย ผู้มาของแดงเนาะของแดงของงามนะครับเนาะนี่ เบอร์ เบอร์ห้ากับเบอร์หกด้วยครับเด้อสิเอาไปคู่กันก็เลยก็ได้เนาะ
ครับผม
อายุซ้ำกันความสูงสูสีกันแต่แม่นี่แดงคักอีหลีครับนี่แม่นี่
ครับ
โอ้มุมเบิ่งมุมใดก็งามนะครับนี่ นมกันน้อยๆติปิแต่แปะอยู่ ฟันน้ำนมทั้งสองโต แม่นี่ก็สี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยนี่ นี่ครับงามงามงามสองแม่นี่ครับเนี่ย บ่ควรพลาดสองแม่นี่ ท่านผู้หางัวเลี้ยงอยู่นะครับเนาะแนะนำเลยครับ สองสองแม่นี่งามงาม ต่อไป เบอร์ที่เจ็ด
เบอร์ที่เจ็ดครับ
เบอร์ที่เจ็ดนี่เป็นงัวแม่ลูกลูกแม่ อู้ลูกหนาทั้งทีนี่ไหม
ครับ
แม่ก็ใหญ่ ท้ายป้าโธ่ งัวแม่นี่ได้ลูกน้อยนี่บ่จ่อยเลยตัวนี้แม่
ครับดูกหมูครับ
แน่นตึ๊บเลย
ดูกหมูครับโง่ไม่นี่นาเลี้ยง
นี่จังซี่มันครับจะเลี้ยงเนาะ
ครับนาเลี้ยง
ขนาดให้ให้ลูกนี่บ่บ่จ่อยได้พี่น้องนี่ ลูกเป็นเพศเมียแม่เพศเมียนี่แหละครับแต่ว่า หนาเกินกับแม่
ครับเบื้องเต้านุ่มครับ
เลี่ยมด้วยกันเลยกับแม่ลูกอะ บัดนี้ลูกจักเดือนครับเนี่ย
ลูกเขาสามเดือนหมดครับลูกออฟฟอร์ดนะครับ
ลูกสาวออกฟอร์ดด้วยครับเห็นอยู่นี่สามเดือน
ครับผม
นี่เกิดกับแม่นี่ครับนี่ ลูกสาวออกฟอร์ดนะเบิ่งแข้งเบิ่งขาเบิ่ง พัฒนาการเพิ่นเด้อครับเด้อผู้ใดได้ไปนี่ เบิ่ง เบิ่งถ่ายครับ คุยหลังแผ่นหลังนี่เป๋โอ้แผ่นหลังลูกนี่เป๋อีเลียดเลยเนาะ
ครับ
ถ่ายลูกนี่ตูนตูนโจโกเลยนี่
ลูกงามครับ
งามงาม
ลูกคือแม่เลยครับเนื้อหนังเนื้อห้มูหมู
โอ ส่งส่งแม่เนาะลูกเนาะ
ครับ
นี่ครับ
เมืองเข่าหางเมืองลำตัว
เบิ่งเบิ่งหน้าตา นะ โอ้ยแม่นี่เพิ่นหลังอู้หลังเป๋คักเนาะ บัดนี้แม่เพิ่นสูงหลายปานใดครับ
แม่ก็สูงร้อยสี่สิบบวกครับ
ร้อยสี่สิบบวกโค่นหางใหญ่ๆได้แม่นี่เครื่องดำปื้อๆเลยพุ่นน่ะ โค่นหางใหญ่เครื่องดำ ลูกตัวที่ใดเพิ่นล่ะนี่
ลูกตัวที่สองครับ
ลูกตัวที่สองเบิ่งพี่น้องเบิ่งเรียบนี่ คอขาเล็บแม่เพิ่นโอ้แม่เพิ่นได้เลิกเลยครับได้ยาวได้เลิก ได้หนาได้ตัน <laughs> ได้ลูกน้อยนี่บ่ไม่จอย น้ำนมมันก็ดีคักเลยเนาะ
ครับ
นี่งัวจอยบ่เป็นตรงงัวลูกหมูนี่เนาะ
ลูกหมูครับ
พุ่นน่ะหน้าตา
แต่ก้อนก็นาเลี้ยงแหละครับง้อแบบนี้ราคา
เออ สุดยอดเลยครับ นมเบิงเบิงน้ำล่างครับพี่น้องเต้านมใหญ่เนาะ
ครับ
หัวนมพอดีพอดีเรียวๆครับนี่ ลูกกินเสมออยู่ สวย ลูกสาว ราคาครับแม่ลูกชุดนี้เปิดร้านมาเลยครับ
เปิดไว้ที่สี่หมื่นห้าพันบาทครับ
พี่น้องสี่หมื่นห้าพันครับหางัวงามไปเลี้ยงกะนี่แหละครับเนี่ย เป็นแม่งัวแม่หนึ่งอีกครับที่ให้ลูกเก่ง ให้ลูกงาม แม่นี่บ่มีจอย
ครับ
ขนาดลูกกินนมอยู่นี่เสยเลย
บ้ามันเลยครับแม่
เออ นี่ครับเด้อโอ้เป็นตา ลูกสืบไปเบิ่งพัฒนาการนะครับเด้อ เจ็ดแปดเก้าเดือนสิบเดือนไปนี่ก็สิอันยาครับเนาะ
ครับ
นี่ไปเจอผู้นำเลี้ยงดีๆนี่อู้คักเลยครับ อ่าครับเบิ่งได้หลายมุมได้หลายเหลี่ยม
เลี้ยงแม่เดี๋ยวพ่อเลยครับง่วงสิลูกหมู
มีหลายเหลี่ยมหลายมุมเนาะพี่น้องเนาะ ครับอันนี้เบอร์ที่แปดครับ เป็นแม่ลูกลูกเพศผู้เด้อครับเด้อ แม่ใหญ่หัวโล้นธรรมชาติให้จังไดครับแม่นี่
แต่งครับ
หัวโล้นแต่งไว้ตอนหน่อยแสดงเพิ่นงามเติบตัวหน่อยเนาะ
ครับ
ลูกผู้นี่จักเดือนครับ
ลูกภูนี่เขา สี่เดือนครับ
สี่เดือนโอ้ใหญ่
สี่สิบเก้าห้าเดือนครับผม
อาดหลาดเลยเนาะ น้ำนอนน้ำเนี้ยพอพันได้ผลแล้วครับเนี่ยคุ้มฟอคุ้มฟูงได้เลยครับเนี่ย ลูกผู้แม่ลูกตัวใดเพิ่นครับหน่อย
ลูกร็อกโก้ลูกแรกเพิ่นครับ
โอ้ลูกไส้ของโลโก้
ครับผม แม่มี เอฟ หนึ่งนะครับมีใบเอกสารพร้อมครับ
มีแม่มีใบทั้งแม่ทั้งลูกบ่ครับ
มีแต่ใบแม่ครับ
โอ้นี่ใบแม่
ครับผม
เอาบไดโชว์เนาะครับเนาะ
เอฟหนึ่ง ครับผม
สูงสูงหลายไปเลยครับแม่นี่
ร้อยห้าสิบห้าห้าสิบหกพุ่นแล้วครับที่ต่ำๆไว้
ปาดพี่น้องเอา ใส่ยักษ์ใส่ใหญ่ใส่บิ๊กบิ๊กนี่ครับพี่น้อง นี่ลูกกินนมเสื้ออยู่นี่ลูกแรกเด้อครับเด้อนี่โค่นหอกโค่นหาง
ตกตกน้ำเลี้ยงนิดนึงครับแต่ก่อนง่วงเงินแสนครับ
โอ้นี่ให้เขาเจ้าตีเอฟดึงไว้นี่
ครับ
โอ้ตะกี้คือสีงามของเนาะคือสีแดง
ครับแต่ก่อนอ้วนใหญ่งามแล้วครับแล้วนี่
ฮอดแสนกว่าบาทเนี่ย ตะกี้ ปัจจุบัน เหลือหมื่นเดียว
<laughs>
นี่ครับนี่ ใหญ่เอา ผู้หาโครงสร้างเองสิครับ ชุดแม่ลูกลูกผูนะครับเด้อลูกก็เอาไปเป็น พ่อพันธุ์ได้ ปีหน้าก็ขายได้แล้วมือหนึ่งลูกเนาะ
ครับผม
นี่
ใหญ่
แต่แต่ปีนี้ก็สิได้แล้วล่ะ
เรื่องให้อ้วนๆนะ
เออ
ใหญ่อยู่ครับ
เปิดไปราคาเลยครับ
เปิดไว้สี่หมื่นห้าพันบาทคือกันครับ
เนี่ยพี่น้องสี่หมื่นห้าพันบาท แม่ใหญ่ๆนี่ครับทับตัวต่อไปนี่ผมว่าให้ตัวแม่แท้
เต็มโจเลยครับตัวนี้
อืม ยืนห่างๆครับมุมนี้ แม่นี่เพราะว่าขันยืนใกล้ เลี้ยวบ่เห็นขาเลี้ยวเป็นหัว ได้ไปได้ออกมันไกลๆจักหน่อยนะครับเนาะ ผู้ใหญ่ครับ ลูกแดงส่ำๆเลย ปาดเบอร์นี่ไหมลูกคักลูกแน่แท้ สิไปหาตะมูนี่ลูกหัวโลนธรรมชาติหรอวะนี่ไหม
เฮ้ย ครับ
เนี่ย ลูกเพศเมียครับเบอร์เบอร์สุดท้ายครับให้ไล่ ปฏิพาทแม่นี่นี่ว่าเสียดาย เสียดายไปดนนะครับเด้อ เป็นแม่งัวที่ให้ลูกคักกิลีครับ ลูกหนาตันตันจนจนแบบนี้นี่ บ่ใครพอกันดนละครับบ่ได้พอบ่ใครพอกันแม่เพิ่นอาจจะเป็นงัวเอฟด้วยนี่
เอฟ สอง ครับ
เอฟ สอง
เป็นลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหกครับ
ตัวแม่เพิ่นนี่เป็นลูกสาวของ ซี วาย ศูนย์เก้าหก
ครับผม
โอ้ตะกี้คือสิคักแน่เนาะ
ครับ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้นี่น่าจะจอยครับตกน้ำเลี้ยง
จอยครับ เพราะว่าคนเลี้ยงคนเล่าออกจากฟาร์มคนเลยปล่อยงัว
โอ้เบิ่งเบิ่งหน้าตาครับโลนแต่งเนาะแม่เพิ่นเนาะ
ครับผม หนาลึกอยู่ดอกครับ
เป็นงัวทรงงามครับ คันขึ้นเสื้อลูกซีไว้นี่รับรองว่าบ่ขี้ลายแท้ อ้วนขึ้นมานี่ก็เป็นตะเบิงคือเก่า
ครับ
บัดนี้ลูกเพิ่นนี่ลูกเพศเมียตัวเนี้ยลูกพ่อใดครับ
ลูกไอ้สีประดูครับเจ็ด
เค เจ็ดสอง
ครับเจ็ดสองครับ
ลูกสาวเคเจ็ดสองโอ้ งามแท้ๆวะเนาะ
ครับแม่โบดลึกครับ
เออ แม่สูงหลายปานใดครับ
สูงร้อยสี่สิบห้าครับ
ตัวแม่เพิ่นสูงร้อยสี่สิบห้า
ครับ
ปื๊ดไปเบิ่งตัวลูกครับบาดเนี่ย <laughs> หนาคักหนาแน่ครับเบิ่งแล้วบ่อยากยับหนี บ่อยากออกจากหนีแล้วครับเห็นลูกแล้ว นั่นหนาจังซี่ครับโอ้เบิ่งสำบายตาสำบายตามีแห้งตาดีครับนี่ เบิ่งได้มัดมือเลยครับหนาสูงนี่ ลูกนี่น่าจะร้อยยี่สิบห้าบวกเลยเด้เนาะ
ครับ
ร้อยยี่สิบห้าบวกครับนี่หนาตึ๊บครับตาจากตบดากจากบาทเด้นี่ไหม เห็นไหม
หนังหนาครับ
<laughs> ลูกที่ใดเพิ่นเนาะครับเนี่ย
ลูกแรกครับ
เป็นลูกแรกเลย
ครับผม
โอ้พี่น้อง ลูกแรกเด้ เบิ่งเบิ่ง หนาคักหนาแน่เนาะ
ครับผม
ขานี่ งามงามงาม
แต่ลูกเพิ่นก็ให้
เคเอฟนี่
สองหมื่นกว่าแล้วครับ
เค เอฟ นี่ให้ลูกมา งามเนาะ
ครับ
อันนี้ เค เอฟ เจ็ดสองเนาะบ่แม่นบ่แม่นสามหนึ่งแล้วกับบ่แม่นหกแปดเด้อครับ
ครับผม ครับ
ตระกูล เค เอฟ คือกัน นี่ครับ ออกกับแม่ลูกของ ซี วาย ศูนย์เก้าหกเด้อครับเด้อ เอานอแนวดีๆครับทั้งแม่ทั้งลูกเลยครับ เปิดไปราคาได้ครับ
สี่หมื่นห้าพันบาทคือกันครับ
สี่หมื่นห้าพัน
ครับผม
พี่น้องพึ่งลูกแรกได้นี่ครับ ยังอีกหลายครับลูกยังยังสิได้อีกหลาย มักพอได้ทับเข้าไปลูกนี่ผมว่าโล้นธรรมชาติเด้อว่านี่แม่ เฮ้ยจึงได้
รุ่น
น้อยคือขึ้นเนียนดีแท้
ครับ
หนาหนาเลยพี่น้องเด้อเบิ่งปื๊ดเบิ่งถ่าย
หนังย่นอยู่เลย
<laughs> หนาลึดตึด เอาราคานี่ครับพี่น้องแม่นี่ เป็นว่าเอฟล่ะ ห้อยเพิ่นจดไว้ เอฟ สอง คักเติบอยู่ดอกเนาะเลือดสูงเติบอยู่
ครับผม เลือดสูงอยู่ครับ
อืมโคมนี่ห้ามพลาดด้วยครับนี่ มันหนาลูกหนาอีหลี งาม มีทั้งหมด ซ้ำนี่สิครับ
ครับผมมัน
มีบ่หลาย
มีบ่หลายแต่เน้น
แต่ว่าโคมนี่นี่เด็ดอีหลี
เน้นๆเอาครับ
เบิ่งได้หมดมือเลยโคมนี่ แม่สิตกน้ำเลี้ยงเนาะนี่ครับเอฟสองนะครับเด้อ
ครับแม่ตกน้ำเลี้ยงนิดนึงครับเดี๋ยวเขาอ้วนดอก
อ่าลูกซีไว้สวนโกหกด้วยครับแม่เพิ่นน่ะ อ้วนขึ้นมานี่นี่ ผู้ใดไปเลี้ยงอ้วนนี่ลืมเลยเด้อนี่ <laughs> ถ่ายรูปไว้ด้วยครับนี่
น้ำนมดีมากครับ
ช่วงมันจอยนี่ มันก็สิน้ำนมดีตัวเนาะแนว
ครับ
แนวเขาดีเนาะ
ครับผม
นอแนวเขามาดีมันก็เลยให้ลูกดี นี่แหละครับพี่น้องสื่อว่าสายพันธุ์ดีๆลูกออกมากอะดีๆขายได้หลายสิล่ะแตลูกก็จะ สองหมื่นตัวนี่เนาะ
ครับ ลูกสองเพิ่นให้สองหมื่นกว่าอยู่ครับ
เขาให้สองหมื่นอยู่ติโอ
ครับ
้ สองหมื่นกว่าลูกแม่ก็หมื่นกว่าทันตัวข้าสัน
ครับเป็น เอฟ สองแล้วล่ะครับ
<laughs> เอาต่อรองได้ด้วยครับเด้อ ต่อรองได้คันผู้สิไปจดเอฟก็เอาไปจดได้
ครับ
ลูกสาวเพิ่นนี่ไปจด เอฟ สามครับ เอฟ สี่ เอฟ ห้า ก็เลือดร้อยเท่าละครับบาทเนี่ย นี่ งาม มันนี้มีกันเก้าเบอร์เนาะ
ครับผมมีเก้าเบอร์ครับ
พี่น้องอยากได้ก็เบอร์โทรขึ้นมาหาอยู่นี้หรือสิว่าเบิ่งตัวจริงก็มาได้เนาะ
ครับผม
ขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เขามาเบิ่งเขามาแล่มาชมมาติดตามให้กำลังแรงอกแรงใจโดยดีมาตลอดครับ เพราะว่าอันนั้นโทษจะไปทายของได้ฟาร์มในกระสร้างเนาะมื้อนี้มาโชคมีชัยฟาร์มงัวงามเมืองพะยะครับมีให้พี่น้องเลือกอยู่เก้าเบอร์เก้ารายการ
โทรก่อนได้ก่อน
ราคาก็ต่อรองได้
ครับ
การส่งส่งฟรีทั่วภาคอีสานครับมานี่บ่ผิดหวังครับพี่น้อง ทางฟาร์มเฮามีหยังอีกบ่ครับ
ครับก็บ่มีหยังหลายดอกครับ
ครับ
<laughs> ก็แค่ สุดท้ายก็ขอสวัสดีครับผม
ครับอาพอกันคลิปหน้าคลิปใหม่เนาะ
ครับผม
คลิปนี้ผมอนันต์ทัวร์ กับหอยออดสวัสดีครับ